มาดูเรื่องของเด็ก 10 ขวบฮะที่บอกว่าถูกเพื่อนบ้านนะฮะทำร้ายด้วยการดีดปากจนปากแตก เรื่องนี้ย่าเนี่ยก็ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเนี่ยหลานชายวัย 10 ขวบถูกทำร้ายแล้วก็มีการข่มขู่นะฮะ โดย ไปแจ้งความที่โรงพักแล้วแต่ว่าตำรวจบอกว่าเนี่ยให้ไปหาชื่อกับนามสกุลจริงของคนที่ทำร้ายเด็กเดี๋ยวจะดำเนินการให้ นี่นะฮะ แม่ฟังแบบนี้เนี่ยทางผู้เป็นย่าเองก็บอกว่าเนี่ยฟังดูแล้วมันหดหู่นะ ก็เลยร้องสื่อดีกว่า วันนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint ครับคุณเบ็ตตี้จุฑามาศได้ลงพื้นที่ไปสอบถามนะฮะ ย่าของเด็กชายวัย 10 ขวบเนี่ยชื่อว่านางสาวซินนะฮะนามสมมุติแล้วกันนะ บอกว่านะครับ ดูหลักฐานในกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เห็นนะฮะ มีเด็กๆเขาเล่นกันอยู่เนี่ยเป็น10 คนเลยแล้วก็เสียงเด็กๆเล่นกันก็เสียงดังอาจจะรบกวนเพื่อนบ้านก็เลยทำให้เพื่อนบ้านไม่พอใจ
คือ เสียงดังกันเราเข้าใจแหละ เขา
แต่ว่ากลุ่มเด็กเองก็ได้มีการขอโทษและยกมือไหว้แล้ว
แต่ว่า ไป
หลังจากนั้นกลุ่มเด็กก็ยืนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปืนแก๊ป
แล้วก็
เห็นบอกว่าเนี่ย
หลังจากนั้น
คุยกันว่าเนี่ยจะไปซื้อปืนแก๊ปมาเล่น
ก็แยก
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี
มุม
หลานชายของคุณซินอยู่ด้วย
น้องก็คุยว่า
หลานก็บอกว่าอยากจะไปซื้อด้วยเพราะจะไปเล่นที่ต่างจังหวัดนะฮะ
แหละว่ามันรบกวน
แต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่คุยกันอยู่นะครับ
ที่เขาออกมา
เด็กในกลุ่มนั้นไปฟ้องเพื่อนบ้านที่เป็นคู่กรณี
ไปยืนฟัง
ไม่นานคู่กรณีก็เดินออกมาชี้หน้าและเอานิ้วดีดปาก
หลังจากนั้น
หลานชายวัย 10 ขวบของเธอ
ก็เข้าบ้านไปแล้วน้องก็แยก
แล้วก็มีการพูดข่มขู่ลักษณะบอกว่าอย่าร้องนะเก็บปากไว้กินข้าวเถอะนะฮะเดี๋ยวลองฟัง
ก็คุยว่า คือ เสียงดัง แหละว่ามันรบกวน
ย่าของเด็กเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ว่า ที่เขาออกมาดุน้องอะน้องก็คือเด็กอะคือเล่นกันเป็น10คนเลยค่ะแล้วเล่นกันเป็น10คนแล้วก็คือเสียงดังกันเราเข้าใจแหละว่ามันรบกวนเขาแต่ว่า ที่เขาออกมาดุน้องอะน้องก็ ไปยืนฟังแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วนั่นไปแล้วน้องก็ แยกกันออกมาคุยอีกมุมนึง
ค่ะ
แล้วก็น้องก็คุยว่า เออ ไปซื้อไอ้เนี่ยไอ้ลูกปืนแก๊ปอะไรเนี่ยที่ไหนน้องจะซื้อไปเล่นบ้างพอนั้นปุ๊บก็มีเด็กในกลุ่มอะค่ะไปฟ้องคนนี้ เขาก็ เดินมาเรียกน้องเดินมาเรียกน้องมาชี้หน้าน้องแล้วก็ ดีดปากน้อง
โอ้
เขาดีดปากน้องเสร็จเขาบอกว่า เก็บปากไว้กินข้าวเหอะ อย่าร้องนะแล้วก็ชี้หน้าจริงๆคุณย่าไม่ได้อยากมีปัญหา วันจริงๆแล้วถ้าวันนั้นที่เขาทำน้องแล้วเขาเข้ามาคุย เขาพลั้งมือนะนู่นนี่คุณย่าก็
ค่ะ
ไม่นี่นะคะแต่ว่า มันดันไม่จบไงคะเขามาขู่น้องแล้วขู่น้องอีกอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เขาคงไม่ได้อยากขอโทษแล้วก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะก็คือเสียงดังกันเราเข้าใจแหละว่ามันรบกวน
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็
แต่ว่า
วันนี้ทีมข่าวก็ได้ไปเจอกับ
เด็กเขาออกมาดุน้องอะน้องก็
คู่กรณีนะฮะที่ถูกกล่าวหานะครับ
ไปยกแล้วก็ยกมือไหว้
ชื่อในหมวดอายุ 52 นะฮะ ให้ข้อมูลบอกว่านะครับ เพิ่งจะทราบเมื่อวานนี้วันที่ 17 ธันวานี่แหละว่าย่าของเด็กเนี่ยไปแจ้งความนะครับ ผมก็ยืนยันว่าไม่ได้ดีดปากเด็กจนปากแตกหรอกแต่ว่าเด็กไปมีเรื่องชกต่อยกันเองนะโดยมาทราบว่า มีเด็กอีกคนเนี่ยเดินมาบอกที่หน้าบ้านบอกว่ามีเด็กอีกกลุ่มเนี่ยมาต่อยกันแล้วเพื่อนปากแตก ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำร้ายเด็กอยู่แล้วโดยเฉพาะเด็กในซอยผมเนี่ยเป็นคนใจดีนะซื้อขนมแจกให้เด็กกินด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเรื่องที่ทางญาติของเด็กเนี่ยไม่พอใจหรืออาจจะมีปัญหาสะสมกับผมมากกว่าเนื่องจากเมื่อประมาณ2 เดือนก่อน ผมเคยไปเตือนว่าห้ามเอารถเนี่ยมาจอดข้างบ้านเพราะจะทำให้รถในซอยเข้าออกไม่ได้หลังจากนั้นก็มีคนอื่นมาจอดรถหน้าบ้านของเขาและย่าเด็กเห็นก็เลยเดินมาถาม แล้วทำไมตัวเองถึงจอดได้ซึ่งรถคันดังกล่าวไม่ใช่รถของเขาแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากแค่คิดว่าคงไม่พอใจกันธรรมดาจนกระทั่งล่าสุดมาเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยเขาโดนกล่าวหาว่าไปดีดปาก หลานชายของคู่กรณีวัย10 ขวบจนปากแตกเรื่องนี้เขาบอกว่าเนี่ยขอปฏิเสธนะฮะ นี่นะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เขาก็สวนมาเลยว่าหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่
อืม
ความเป็นจริงคือคืนนั้นเด็กมันเล่นประทัดเล่นอะไรกันบอกเฮ้ยหมดแล้วก็พอนะลูก
อืม
แล้วเขาก็สวนมาเลยว่าหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่
อืม
มันสมควรจะพูดกับผู้ใหญ่แบบนั้นไหมเด็ก
อืม
ก็แค่นั้นแหละเขาไม่ได้ปากแตกไม่ได้อะไรเลย
อืม อืมอืม
หลังจากนั้นเขามาชกต่อยกันอีกกับเด็กอีกชุดหนึ่งผมว่าผมไม่น่าจะตบมันนะเพราะมันมานั่งกินขนมอะไรผมเลี้ยงอยู่หน้าบ้านเนี่ยย่าเขาเป็นคนที่ว่าสะสมมาเรื่องการจอดรถข้างบ้าน
อืม
ผมบอกว่า อย่าจอดรถข้างบ้านนะคนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วเขาก็จะมาว่า
อืม
พี่หมวด
ค่ะ
จอดรถทำไมไม่เอารถไปจอดในบ้านทั้งที่ว่าไม่ใช่รถของพี่แต่คนที่เขาไม่รู้เขาก็ว่าเป็นรถพี่
อืม อ
แค่นั้นืแกก็เลยสะสมมาตลอด
มอืม ปากแตก
ไม่ได้ทำ
อืม
เขามาชกต่อยกับเด็กอีกชุดหนึ่ง
อืม
ให้เขาไปของเขาก่อนผมก็
อืม
ไปไม่ถูกตอนนี้เพราะว่าผมก็คือผมถือว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรเด็กแล้วผมก็รักเด็กแล้วก็พอนะลูก
เนี่ยนะครับยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรเด็กแต่ว่าที่เด็กปากแตกเพราะไปชกต่อยกับเด็กอีกคนมา
เขาก็สวนมาเลยว่าหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่ มันสมควรจะพูดกับผู้ใหญ่แบบนั้นไหม
บอกแบบนี้นะฮะ
ก็แค่นั้นแหละเขาไม่ได้ปาก
อันนี้เหตุเกิดที่ซอยประชาสงเคราะห์ 14 แยก 10 นะฮะ ส่วนตำรวจนะฮะก็เป็นตำรวจสน.ดินแดงนะที่รับเรื่องนะครับ คุณหมวดเนี่ยบอกว่าเนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเรื่องนี้เพราะว่ามัวแต่ทำแต่งานนะฮะถ้าย่าเด็กอยากจะแจ้งความก็แจ้งไปเลยแต่มากล่าวหาผมแบบนี้ผมก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
เขาไม่ได้ปากแตกไม่ได้
ภายหลังผู้สื่อข่าวได้สอบถามข้อมูลกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยพฤติกรรมของเด็กกลุ่มดังกล่าวก็มักจะออกมาเล่นกันเสียงดังบางทีก็มีการจุดประทัด มีการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญบางทีก็เล่นกันจนดึกดื่นนะฮะ ทำให้คนอื่นๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยบางทีก็นอนไม่หลับนะครับ เล่นกันจนหนวกหูชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เคยมีคนในชุมชนเรียกเด็กมาอบรมแล้วนะฮะ แต่เหมือนเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะครับส่วนผู้ปกครองเนี่ยแทนที่จะร่วมมือก็ปล่อยให้เด็กเนี่ยออกมาเล่นกันเสียงดังนี่นะฮะ บ้านบางหลังถึงขั้นบอกว่าเนี่ยอยากจะย้ายบ้านหนีก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไอ้เรื่องเด็กเล่นเสียงดังเนี่ยนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแต่ว่ากรณีที่ว่าเด็กเนี่ยถูก ทำร้ายเนี่ยจริงไหมจริงหรือไม่ใครเป็นคนทำร้ายเนี่ยอันเนี้ยหน้าที่ตำรวจนะฮะต้องสืบสวนนะครับเพราะว่าฝ่ายย่าเด็กบอกว่าเด็ก10 ขวบเนี่ยโดนดีดปากแตกนะฮะแต่ว่าคนที่ดีดปากเนี่ยคนที่ถูกกล่าวหาว่าดีดปากเนี่ย ยืนยันว่าไม่ได้ทำนะครับ นี่นะฮะ